สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้เวลาดื่มน้ำชาของเราแล้วนะคะ ตื่นมาคุณดื่มน้ำชา เพื่อสุขภาพของคุณหรือยัง อันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเราลงอย่างนี้ปึ๊บนี่เราลงแบบนี้ เราใส่น้ำร้อน นั่งมุมโปรดของเราค่ะ มุมที่เรารักที่สุด นี่ มุมที่ดื่มน้ำชาตรงนี้เป็นมุมที่วันรักมาก มุมนี้ ดื่มน้ำชาแล้วทำให้รู้สึก มีความสุขตรงนี้ มุมนี้ นี่คือมุมที่นั่งดื่มกาแฟ ดื่มน้ำชาของวัน เราจะรอให้ ชาเราละลาย อันนี้นะคะ นี่จะรอให้มันละลาย จะรอให้น้ำชาเราละลาย เพื่อที่จะดื่ม ให้มันไม่ร้อนมาก มันจะได้ไปดักจับไขมันของเรานะ วันนี้แต่งตัวแบบนี้ ใส่กางเกงตัวโปรด วันนี้ใส่กางเกงตัวโปรด วันนี้ใส่กางเกงตัวโปรด วันนี้ใส่กางเกงตัวโปรดนะคะ มีคนบอกว่ากางเกงตัวนี้วันใส่แล้ว สวย ก็ลองดู จะสวยจริงหรือเปล่า ตัวนี้ต้องมาลองดู ตอนที่เรานั่งชา นั่งรอดื่มชาตัวนี้ วันจะมา บอกข้อคิดนิดๆหน่อยๆของผู้หญิงเรา ผู้หญิงวัยทองจะทำให้หงุดหงิดง่าย อารมณ์เสีย ถ้าเราดื่มอาหารเสริมเพื่อสุขภาพเข้าไป หรือดื่ม ที่มันควบคุมน้ำตาลในเลือด มันจะปรับฮอร์โมนเราได้ตัวนี้นะคะ เนี่ยตัวนี้ที่วันดื่มมันจะควบคุมหนึ่งไม่เครียด ไม่เครียดแล้วก็ควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักด้วย แต่ก่อนน้ำเนี่ยดูสิเนี่ยวันดูสิเนี่ยเห็นไหมพี่น้อง มันจะไอเนี่ยแล้วคนนี้ได้ผิวพรรณ เนี่ยผิววันแต่ก่อนวันเป็นคนผิวคล้ำนี่ค่ะพี่น้องมันจะใสผิวจะใส พี่น้องผิวจะใสไฟไม่พอ แสงไฟไม่พอ เพราะว่า ตัวนี้ไม่ได้ นี่คือ ผิวจะใส เนี่ยยังไม่อาบน้ำเลย แต่เช้าเช้าตื่นมา ยังไม่ได้อาบน้ำมุมที่ดื่มน้ำชา มุมนี้ มุมนี้จะมีคนตื่นมาประมาณตี 3มุมนี้ มุมที่เราดื่มน้ำชากันตรงนี้ พอรอให้ ใบชามันอ่อน แล้วเราก็มาดื่มกัน เพราะว่าตอน เช้าเช้าท้องว่างๆตัวเนี้ย คนที่เป็นแบบว่าท้องผูกนะคะ คนที่ท้องผูก ถ้าเราดื่มน้ำชาดื่มน้ำเข้าไปสักประมาณ1แก้ว มันจะ สัก 2-3 วันนะคนที่ท้องผูกหนักๆนะถ้าดื่มตัวนี้เข้าไปอ่ะมันจะรู้สึกว่าจะทำให้คุณอ่ะคล่องตัวขึ้น ไม่ท้องผูก ขับถ่ายง่ายขึ้น ตัวนี้ อีกสักครู่มาเจอกันที่ หน้าร้านวันจะ รอให้น้ำชา อ่อนแล้วก็จะไปเปิดร้านค้านะคะตัวนี้อีกสักครู่เจอกันนะคะที่บิ๊กแปดตั้งขายดีพาณิชย์ค่ะสวัสดีค่ะ